สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง EP นี้แม่อ้อยจะมาแชร์ประสบการณ์ในการประสบพบเจอกับปัญหาใบเหลืองในการปลูกเลี้ยงต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ และก็จะมาแชร์วิธีการสืบหาต้นตอของปัญหา และวิธีแก้ไขค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนาต้นนี้ตอนแม่อ้อยซื้อมายังไม่ถึง1สัปดาห์ค่ะ ใบน้องก็เริ่มเหลืองเหลืองเหมือนขาดสารอาหารค่ะ ไม่มีรอยไหม้เพราะว่าน้องอยู่ในร่มลำไรไม่ได้ออกไปเจอแสงแดดตรงๆค่ะ จากการสังเกตที่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่ทางร้านใช้ปลูกน้องก็จะเป็นมะพร้าวสับใบก้ามปู และก็ยังสังเกตเห็นปุ๋ยละลายช้าอยู่ในวัสดุปลูกด้วยค่ะ และก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องไม่นานก่อนนำมาขาย จากการสังเกตวัสดุปลูกคร่าวๆน้องก็ไม่น่าจะขาดสารอาหารจนใบเหลืองค่ะ มองเผินๆวัสดุปลูกด้านหน้าก็ไม่ได้แฉะไม่ได้อมน้ำไว้เยอะอะไรมากมาย แต่ด้านล่างวัสดุปลูกเป็นยังไงยังไม่รู้ค่ะ สิ่งที่แม่อ้อยทำต่อในการค้นหาสาเหตุของปัญหาใบเหลืองครั้งนี้ คือถอดกระถางค่ะ พอถอดกระถางน้องออกเท่านั้นแหละถึงบางอ้อเลยค่ะ น้ำไหลโจ๊กเลย มีน้ำขังอยู่ก้นกระถางค่ะ น้องได้รับน้ำเยอะจนเกินไป น้ำเข้าไปแทนที่ออกซิเจนในวัสดุปลูกของน้องค่ะ ส่งผลให้น้องขาดออกซิเจนหายใจไม่ได้ จึงทำให้น้องดูดซับสารอาหารไม่ได้ทำให้น้องขาดสารอาหาร จึงแสดงอาการใบเหลืองออกมาค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ ใบก็จะค่อยๆเหลืองแล้วก็หลุดร่วงลงไปค่ะ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติในการเอาตัวรอดของน้องค่ะ เมื่อสารอาหารไปเลี้ยงไม่เพียงพอ น้องก็จะค่อยๆสละใบเพื่อรักษาต้น ซึ่งเป็นวิธีเอาตัวรอดของน้องค่ะ และสาเหตุของปัญหาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ กระถางที่ใช้ปลูกน้องมีรูระบายน้ำค่อนข้างเล็ก และจำนวนรูที่ระบายน้ำก็ค่อนข้างจะน้อยค่ะ จึงเกิดปัญหาน้ำขังบริเวณก้นกระถาง เราเลือกใช้วัสดุปลูกที่ดี วัสดุปลูกที่โปร่งระบายน้ำได้ดี แต่เราเลือกใช้กระถางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะรู้สาเหตุแล้วแม่อ้อยก็ทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องค่ะ โดยเลือกกระถางไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีรูระบายน้ำเยอะ แม่ยังคงเลือกใช้วัสดุปลูกเดิมของเขาค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกเดิมของเขาอุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุ วัสดุปลูกโปร่งและระบายน้ำได้ดีค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องชอบ พอแม่อ้อยเปลี่ยนกระถางแล้วแม่อ้อยก็ทำการแยกน้องไว้จากต้นไม้ต้นอื่นๆค่ะ เพราะไม่แน่ใจว่าน้องโดนโจมตีด้วยแบคทีเรียหรือเชื้อราด้วยหรือเปล่า ก็เลยเลือกที่จะแยกน้องออกไปจากต้นไม้ต้นอื่นๆค่ะ แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการ ผลคือน้องไม่ได้โดนโจมตีด้วยแบคทีเรียหรือเชื้อราค่ะ เพราะใบที่เหลืองของน้องค่อยๆเหลืองและแห้งไปค่ะ ไม่มีร่องรอยการโจมตีของแบคทีเรียหรือเชื้อราค่ะ หลังจากแม่อ้อยเปลี่ยนกระถางให้น้องแล้ว น้องก็ตอบแทนแม่อ้อยโดยการแตกใบใหม่ออกมาค่ะ นั่นคือใบนี้ค่ะ และยังมีการแทงรากอากาศออกมาด้วยค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าน้องมีสุขภาพที่ดีขึ้น และพร้อมที่จะเจริญเติบโตอย่างสวยงามแล้วค่ะสำหรับใบที่เหลืองใบนี้ แม่อ้อยตั้งใจที่จะไม่ตัดออกค่ะ เพื่อรอสังเกตอาการ เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้สังเกตต้นเศรษฐีเงินหนา เผื่อเจออาการใบเหลืองเหมือนที่แม่อ้อยเจอค่ะ จะได้มีแนวทางในการดูแลน้องค่ะ และหลังจากจบคลิปนี้แม่อ้อยก็จะทำการตัดใบที่เหลืองออกค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนาเป็นไม้ในตระกูลหน้าวัวใบค่ะ ซึ่งน้องมีถิ่นกำเนิดในป่าฝนแถบอเมริกาใต้ค่ะ การรู้จักถิ่นกำเนิดของน้องช่วยเราได้มากค่ะในการปลูกเลี้ยง เพราะว่าเมื่อเราทราบถิ่นกำเนิดของน้องแล้ว เราก็จะทราบว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ น้องชอบอยู่ในร่มลำไรค่ะ เพราะว่าน้องเป็นไม้อิงอาศัย โดยธรรมชาติของไม้อิงอาศัยก็จะมีต้นไม้อื่น คอยบดบังคอยพรางแสงเอาไว้ให้น้องค่ะ ส่งผลให้น้องชอบที่จะอยู่ร่มลำไร ไม่ชอบที่จะเจอแสงแดดตรงๆค่ะ ถ้าน้องเจอกับแสงแดดตรงๆ อาจทำให้น้องใบไหม้ได้ค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนามักถูกใช้เป็นของขวัญมอบให้กับผู้ใหญ่ มอบให้กันในโอกาสพิเศษ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดกิจการใหม่ เพราะเชื่อว่าต้นเศรษฐีเงินหนาจะนำความโชคดีมาให้ทำมาค้าขึ้นเป็นเศรษฐีเงินหนาสมกับชื่อของน้องค่ะสำหรับ EP นี้แม่อ้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ